ตอนที่ 11 เรื่องก็ได้เปิดมาที่การประชุมของเหล่ายศใหญ่กองกำลังป้องกัน ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็มีเหล่ายศใหญ่เต็มไปหมดเลย หนึ่งในนั้นก็มีพ่อของชิโนบิยะจังด้วย เขาเนี่ยก็เป็นถึงระดับผู้บัญชาการ ซึ่งในตอนนี้พวกเขากำลังหาวิธีการรับมือกับไคจูหมายเลข8อยู่นั่นเอง แล้วจากนั้นภาพจะได้ตัดมาที่คาฟก้ากันบ้างล่ะฮะ และดูเหมือนว่าในตอนนี้เขากำลังโดนพันธนาการ ซึ่งเขาก็โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวอยู่แบบนี้ถึง 24 ชั่วโมงแล้ว หรือก็คือ 1 วันนั่นเอง พอคิดแบบนั้นเขาก็เซ็งเลยล่ะฮะ เฮ้อ มินะจังคงจะโมโหน่าดูเลย ว่าแล้วมินะจังก็เดินเข้ามาพอดี ได้เวลาแล้ว เราจะส่งตัวนายไปศูนย์บัญชาการใหญ่ แต่คาฟก้าเนี่ยก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยล่ะฮะ ว่าเขาไม่ใช่ไคจู เขาเป็นมนุษย์จริงๆนะ แต่คุณรองหัวหน้าก็บอกว่าหุบปากไปซะ แล้วก็ลุกขึ้นไปได้แล้ว คาฟก้าเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องจำใจลุกขึ้นไปตามที่เขาสั่งเท่านั้น ซึ่งข้างนอกศูนย์ใหญ่ เจ้าหน้าที่หน่วยที่3พร้อมอาวุธครบมือกำลังยืนให้การเฝ้าระวังไคจูหมายเลข8 โดยที่พวกเขาทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าคาฟก้าเลย ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็ไม่กล้าที่จะมองหน้าคู่หูของเขาอย่างอิจิคาวะเช่นกัน เพราะว่าได้ละเมิดสัญญาที่เคยทำไว้กับเขายังไงล่ะ แต่เป็นอย่างนั้นซะที่ไหนล่ะ เพราะว่าก่อนที่คาฟก้าจะขึ้นรถไป อิจิคาวะก็ได้พูดเสียงดังขึ้นมาเลย รุ่นพี่ ผมเชื่อนะว่ารุ่นพี่น่ะจะต้องกลับมาได้ คาฟก้าได้ยินแบบนั้นก็เอ๊ะเลยล่ะฮะ และหลังจากนั้นประตูรถก็ปิดลง มีนาเนี่ยเธอก็บอกว่า ในนี้ไม่มีเครื่องสอดส่องหรือเครื่องดักฟัง ตอนที่นายวิ่งออกไปช่วยทุกคนโดยไม่ลังเลน่ะ ฉันก็แปลกใจมากนะกับร่างไคจูของนาย แต่อีกใจนึงก็คิดว่า นี่แหละคือคาฟก้าคุงที่ฉันรู้จักล่ะ ในตอนนี้เรากำลังรวบรวมคำให้การ และก็หลักฐานที่จะช่วยนายได้ ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่านายเป็นมนุษย์จริงๆแล้วก็ อาจจะเลี่ยงการกำจัดนายได้ ไม่มีใครในหน่วยที่3คิดว่านายเป็นศัตรูหรอก และหลังจากนั้น คาฟก้าก็ได้ถามมินะจังไปว่า ยังมีสิทธิ์ที่ฉันจะได้สู้เคียงข้างเธออีกไหม มินะจังได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ้มออกมาพร้อมกับตอบไปว่า แน่นอน ฉันจะรอนายนะ ทำเอาคาฟก้าน้ำตาตกกันเลยล่ะฮะ และหลังจากนั้น ภาพจะได้ตัดไปที่หลังจากคาฟก้าโดนคุมขังที่ศูนย์ใหญ่ ซึ่งห้องที่ใช้ขังเขาก็เป็นห้องที่มีความ safety หนาแน่นมากๆ พอมีประตู airlock ด้วยกันถึง โอ้โห กี่ชั้นวะเนี่ย <laughs> นับไม่ถ้วนว่ะ เขาก็โดนขังอยู่แบบนั้นจนเวลาก็ผ่านไป 2-3 วัน เพื่อนๆหน่วยที่3ก็ต่างคิดถึงเขาแล้วก็เป็นห่วงในเวลาเดียวกัน เพราะว่าตัวเขานั้นได้ช่วยชีวิตคนเหล่านี้เอาไว้ ส่วนทางฝั่งมินะจังเธอก็ช่วยเต็มที่ ถึงขั้นทำแฟ้มรายงานบางอย่างออกมาเลย ซึ่งเป็นแฟ้มเกี่ยวกับคาฟก้าโดยเฉพาะ แต่แฟ้มอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นั่นก็รวมไปถึงชิโนบิยะจังด้วยเช่นกัน เพราะว่าเธอก็ยอมลงทุนไปขอพ่อเธอเองกับตัว แต่มีเหรอครับที่คนอีโก้สูงอย่างพ่อเธอจะฟังเธอน่ะ เขาก็เลยยื่นแฟ้มเอกสารอันนึงไปให้ดู ซึ่งพอเปิดแฟ้มดูก็จะเจอกับภาพอันน่าตกใจ นั่นก็คือผลเอ็กซเรย์ร่างกายของคาฟก้า ตรงกลางหน้าอกจากที่เป็นหัวใจ มันก็โดนแทนที่ด้วยนิวเคลียร์ นั่นก็แสดงว่าคาฟก้าไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว มันก็คือไคจู ไคจูแบบเดียวกับที่ฆ่าแม่แกยังไงล่ะ ทำเอาชิโนบิยะจังก็เชื่อไม่ลงเลยล่ะฮะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอก็ยังเชื่อในตัวคาฟก้าอยู่ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น หนูก็ยังคงเชื่อในตัวของเขาอยู่ งั้นตัดไปดูทางฝั่งของคาฟก้าบ้าง ดูเหมือนว่าเขาจะโดนตรวจร่างกายบ่อยมากละฮะ จนเขาเนี่ยถึงกับเซ็งกันเลยทีเดียว แต่พอคิดถึงหน้าเพื่อนๆ เขาก็เลยบอกกับตัวเองว่า ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องพูดกับทุกคนอยู่ ยังไงฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้ ฉันจะต้องกลับไปที่นั่นให้ได้ และดูเหมือนว่าเหตุการณ์ไคจูบุกโจมตี จะทำให้สมาชิกในหน่วยที่3บางคนโดนย้ายหน่วยออกไป มินาจังเธอก็ได้แจ้งกับพวกหัวกะทินะ มีไคจูหมายเลข9และหมายเลข10ปรากฏตัวขึ้นติดต่อกัน ทางเบื้องบนจึงกังวลกับสถานการณ์นี้มาก พวกเขาคิดว่าอาจจะเกิดหายนะขนาดใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใช่แล้ว ในอนาคตพวกเขาอาจจะโดนไคจูนับสิบนับร้อย จู่โจมแบบพร้อมกัน เพราะฉะนั้นจึงต้องย้ายหน่วยเพื่อให้ทุกคนเตรียมพร้อมยังไงล่ะ พวกหัวกะทิทุกคนก็ไม่อยากโดนย้ายกันแหละนะ แต่อิจิคาวะก็ยืนยันเสียงแข็งเลยว่าเขาจะไป ยังไงเขาก็ต้องไปให้ได้ และเวลาก็ผ่านไปสักพัก ต้องยอมรับก่อนเลยว่าพวกหัวกะทินี่อยากช่วยคาฟก้าเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าพี่หัวน้ำตาลได้ใช้เส้นสายตั้งแต่เขายังอยู่กองกำลังป้องกันตัวเอง ฉันขอร้องให้หัวหน้าเก่าในกองกำลังป้องกันตัวเอง ขอให้ช่วยติดต่อ คนที่อาจจะช่วยเรื่องโทษของคาฟก้าได้ ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันน่ะไม่อยากจะเสียใครไปอีกแล้ว ฮิบิโนะคาฟก้าเองก็เป็นสมาชิกหน่วยที่3เช่นกัน จากนั้นตัดกลับไปดูทางฝั่งของคาฟก้าที่โดนจองจำกันบ้าง ซึ่งตอนนี้เขากำลังครุ่นคิดอยู่กับการพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเราเป็นมนุษย์ ก่อนอื่นต้องทำให้พวกเขายอมฟัง และจู่ๆในทันใดนั้น เสียงประตูบานใหญ่ตรงหน้าเขาก็ได้เปิดออก ผู้บัญชาการชิโนบิยะ และลูกน้องพร้อมอาวุธครบมือ ก็กำลังจะเดินมาหาเขา ซึ่งการกระทำในครั้งนี้ก็ตกอยู่ในสายตาของชิโนบิยะจังด้วยเช่นกัน คาฟก้าก็ยืนยันเสียงแข็งเลยนะ ผมไม่ใช่ไคจูนะครับท่าน แต่ว่าคุณพ่อของชิโนบิยะเธอก็สั่งให้ปลดพันธนาการออก ถ้าเป็นไคจูชั้นสูงจริงๆล่ะก็ มันต้องทำลายเครื่องพันธนาการได้ง่ายๆอยู่แล้วสิ ถ้ามันยังนั่งอยู่แบบนี้โดยไม่ขัดขืน ก็แสดงว่าอยากทำแบบนั้น เมื่อเครื่องพันธนาการได้ถูกปลดออก คาฟก้าก็คิดว่าทางฝั่งมนุษย์คงจะยอมฟังเขาสักที แต่เมื่อเขาหันไปดูทางผู้บัญชาการ ก็ปรากฏว่าเขาจะจ่อปืนมาทางนี้แล้วล่ะฮะ จากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง ลั่นไกออกไปไม่ยั้งเลย แต่ดูเหมือนว่าคาฟก้าก็ไม่ได้เป็นไรมาก เพราะเขาได้เปลี่ยนแปลงผิวหนังกลายเป็นร่างไคจูได้ทัน แต่ผู้กองชิโนบิยะก็ได้พุ่งเข้ามาบีบตรงท้องของเขา พร้อมกับฉีกชิ้นเนื้อแล้วก็เก็บตัวอย่างเลือดไปด้วย ฉันจะบอกอะไรให้นะ สิ่งมีชีวิตที่ผิวหนังรับกระสุนได้น่ะ มันไม่ได้เรียกว่ามนุษย์ แต่คาฟก้าก็ยืนยันเสียงแข็งอีกครั้ง ผมไม่ใช่ไคจูหมายเลข8 ผมคือฮิบิโนะคาฟก้า เมื่อได้ยินแบบนั้นผู้บัญชาการก็เลยยกมือข้างหนึ่งขึ้น มันคือสัญญาณปลดล็อก FS 1002 ก็น่าจะเป็นอาวุธแหละนะฮะ และอาวุธชิ้นนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นถุงมือซะด้วย โคตรสวยโคตรแจ่ม ไอ้เจ้าถุงมือคู่นี้ นอกจากมันจะเท่แอคอาร์ตสมาร์ทด็อก มันก็ยังเพิ่มกำลังกายให้กับผู้สวมใส่อีกด้วย เมื่อคุณผู้บัญชาการพร้อมรบขนาดนี้ คาฟก้าก็เลยคิดว่า เราจะไม่แปลงร่างทั้งตัวเด็ดขาด ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเป็นมนุษย์ แต่จู่ๆในขณะที่เขาคิดอยู่ ก็มีออร่าพลังงานบางอย่าง เป็นรูปมือ พุ่งเข้ามาตะปบเขาอย่างรุนแรง แต่ก็เช่นเคยล่ะฮะ เขาหลบได้ แต่ก็ต้องแลกกับแขนข้างหนึ่งที่ขาดออกไป ในขณะที่เขาไม่ตั้งตัว คุณผู้บัญชาการก็ได้ยิงบีมไปใส่เขา จนไปอัดกับกำแพงเลยทีเดียวล่ะฮะ คาฟกาก็ได้ลงมาด้วยสภาพที่ไคจูครึ่งตัว แต่รู้ตัวอีกทีคุณผู้บัญชาการก็ได้เข้ามาข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็พิ้วเช่นเคย เขาหลบได้อีกแล้ว ซึ่งคุณผู้บัญชาการก็ไล่ต้อนจนคาฟก้าต้องหลบเรื่อยๆเลยล่ะฮะ จนมาถึงท้ายที่สุด คุณผู้บัญชาการได้ต่อยใส่คาฟก้าอย่างเต็มแรง พร้อมกับอัดพลังไปด้วย จนทำให้ตัวคาฟก้าขึ้นไปติดกับเพดานกันเลยทีเดียว จากนั้นผู้บัญชาการก็จะตามไปซ้ำต่อ แต่คาฟก้าก็ต้องหลบมาตั้งหลักก่อนละฮะ ทำไมร่างกายเรามีปฏิกิริยาแบบนี้นะ เป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่เผชิญหน้าไคจูระดับสูง แต่คนที่ฉันกำลังเผชิญหน้าในตอนนี้ เฮ้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงกัน ฉันสัมผัสถึงไคจูขั้นสูง ได้จากตัวผู้บัญชาการ ซึ่งด้านหน้าของคาฟก้าก็ปรากฏหน้าไคจูปริศนาขึ้นมาละฮะ พวกยศใหญ่เนี่ยก็ต่างอธิบายว่า มันก็คือไคจูหมายเลข2 เป็นไคจูที่เกือบจะทำลายล้างซัปโปโรไปหมดในปี 972 แล้วก็เป็นไคจูตัวที่2ที่ได้รับหมายเลขด้วย ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นเหมือนก็อดซิลล่าเลยนะ แล้วถ้าเกิดใครไปดูในตัวอนิเมะเต็มๆเนี่ยก็จะมีเพลงก็อดซิลล่าซะด้วย เราสร้างสูตรและอาวุธมาจากหมายเลข2และชายคนเดียวที่ใส่ได้คือพ่อของเธอยังไงล่ะชิโนมิยะ เขาคนนี้เคยได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์กองกำลังป้องกัน ชายคนนั้นมีชื่อว่าชิโนมิยะ อิซาโอะ ตัดกลับไปที่การต่อสู้ ทางนี้กำลังนัวกันสมันเลยนะ คุณผู้บัญชาการก็ต่อยคาฟก้าเสียไม่ยั้งเลยล่ะฮะ เมื่อสถานการณ์มันเลวร้ายขนาดนี้ คาฟก้าต้องหนีไปตั้งหลักก่อนล่ะฮะ แต่พอรู้สึกตัวอีกที ร่างกายของเขาก็ขยับไม่ได้แล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งแขนทั้งขาของเขาโดนตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะเป็นการโจมตีที่คาฟก้าไม่สามารถหลบได้แล้ว และดูเหมือนว่าเขาจะโดนจังๆซะด้วย ซึ่งถ้าเกิดโดนหมัดนี้ก็คงจะตายจริงๆแล้วล่ะ แต่หลังจากที่คุณผู้บัญชาการปล่อยหมัดไป คาฟก้าก็ได้แปลงร่างเป็นไคจูหมายเลข8แบบเต็มตัว แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างรับการโจมตีนั้นไว้ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ นั่นไม่ใช่คาฟก้านี่ นี่มันแปลกๆนะ แล้วก็ต้องขอตอบเลย ว่าใช่แล้ว นั่นไม่ใช่คาฟก้า ตอนนี้ไคจูหมายเลข8ได้ยึดร่างเขาไปแล้ว ซึ่งตัวเขาเองในตอนนี้ได้ติดอยู่ในจิตใต้สำนึก บ้าเอ้ย กำลังจะพยายามพิสูจน์ว่าเราเป็นมนุษย์อยู่เชียว แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ซึ่งข้างๆของเขาก็มีเสียงตัวอะไรบางอย่างพูดอยู่ ฆ่า ฆ่า ฆ่าไคจูให้หมด ฆ่าพวกมันซะ และนั่นก็จะเป็นเสียงที่มาจากปรสิตเมื่อต้นเรื่องนั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่ดูตอนที่1สามารถไปดูได้เลยนะครับ ทำเอาไว้หมดแล้วนะ สถานการณ์ในตอนนี้ ไคจูที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังคลุ้มคลั่ง และพร้อมที่จะปะมือกับทหารที่เก่งที่สุดในกองกำลังป้องกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.